ยอดขายเราครับได้วันละแก้วเช่าร้านแค่เดือนเดียวพอแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ออกมาทำตามริมทางเลย เริ่มต้นง่ายๆใช้เป็นผ้าขาวแล้วทำเป็นบล็อกแล้วพ่นเลยครับลงทุนก็น่าจะหลักร้อยครับ พอทานได้หรือเปล่าครับ สวัสดีครับผมชื่อบอลนะครับเป็นเจ้าของร้านโกโก้หุ่นหมีครับขายจริงๆอ่ะ2 เดือน3 เดือนแหละครับแต่ว่าในการปรุงในการรวมสูตรนะครับประมาณเกือบปีครับตอนนี้โกโก้ผมมีอยู่2แบบครับจะมี hazelnut สีจะอ่อนกว่าตัว dark โกโก้ครับให้เรานึกถึงกาแฟว่ากาแฟมันจะมี body แตกต่างกันจะมีผลไม้มีโทน nutty โทน fruit อะไรเงี้ยครับก็เหมือนกันครับของโกโก้ก็เป็นเหมือนกันของผมก็จะมีตัวที่เป็น dark ก็คือน้ำตาลมันจะน้อยส่วนตัวนี้จะเป็น taste เรื่องเกี่ยวกับ hazelnut ซึ่งมันจะเป็น body ที่เบาลงครับคือลูกค้าคนนี้ครับเป็นผู้หญิงเขาอ่ะไม่เคยลองกินเลยผมเลยยื่นข้อเสนอกับเขาว่าถ้าไม่อร่อยผมไม่คิดตังค์ครับปฏิกิริยาของลูกค้าครั้งแรกเลยรู้สึกตามันเป็นประกายว้าวๆครับซึ่งเราดูออกได้ว่าเฮ้ยลูกค้า happy ครับแล้วเขาก็บอกว่าพี่ทำให้หนูกินโกโก้เป็นคนแรกเลยนะเพราะว่าโกโก้พี่มันเข้ม body มันตามอย่างที่พี่บอกแต่มันไม่มีความขมเลยเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะกลัวความขมจากโกโก้ ก็แรกนะครับอันนี้เป็นโกโก้ถั่วหรือตัว hazelnut ของผมวิธีการมันไม่ค่อยยากครับก็เอาน้ำเทเลยครับแต่ว่าเทถ้าเกิดน้ำร้อนมากๆให้เทข้างๆแก้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดโกโก้ช็อตครับมันจะทำให้ขมได้มาแล้วก็เอาไม้ตีครับซึ่งเวลาเราตอนไม้ตีครับมันจะค่อนข้างดีกว่า นมผมจะใส่น้อยนึงถ้าเกิดเป็นความหวานปานกลางเพราะว่าตัวนี้ครับตัวถั่วมันจะมีน้ำตาลอยู่แล้วนมข้นจืดลงไป นมสดพา จะไลนะครับ โอเคละใช้ได้ครับ น้ำแข็งของผมไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้โกโก้ผม มันจืดครับเพราะว่าน้ำแข็งพวกนี้มันจะค่อนข้างละลายเร็วเทเลยครับ นี่ครับมันก็จะครบแก้วตามที่ผมระบุไว้ทันทีพร้อมเสิร์ฟครับ ความหวานติดแก้วก็ต้องล้างทุกแก้วหรือซื้อแก้วมาเพิ่ม 2 ความร้อนที่มันจะต้องแตะเป็น100 องศาผมก็ไม่ยอมให้มันถึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็กระบวนการเลือกของนมอีกอะไรอีกเรื่องของความชื้นเนี่ยครับผมจะไม่ให้มันผ่านเลยสมมุติว่านมเกิน2 วันผมทิ้งเลยครับบูธอย่างเนี้ยครับมันก็ถ้าเกิดเราไปจ้างเขาทำก็อยู่ประมาณ 2,900 พวกอุปกรณ์แบบนี้อีกแล้วก็พวกแก้วพวกโต๊ะอย่างเงี้ยครับก็เต็มที่ก็ไม่น่าเกินหมื่นครับไม่เกินแน่นอน ผมรู้สึกค่อนข้างดีใจนะครับเพราะว่ามันมาไกลเกินที่ผมเคยคิดแล้วมันรู้สึกว่าส่วนหนึ่งประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมอยากเปิดเป็นฟู้ดทรัคเพิ่มเติมเพราะว่าเวลามันมีฝนตกอะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างจะเก็บลำบากผมจะต้องหารถฟู้ดทรัค1คันแล้วก็ตกแต่งเป็นแบบเราเนี่ยแหละครับแต่ก็ไม่ต้องใช้ งบเยอะครับเราได้ความเป็นกำลังใจจากคนอื่นนะใช่แต่ตัวเราต้องสร้างกำลังใจให้เราก่อนกอดที่อุ่นที่สุดคือเรากอดตัวเราเอง2เราต้องลงมือทำในสิ่งที่เราต้องทำครับหมายถึงว่าเราอย่าไปรอผัดวันประกันพรุ่งอย่างเงี้ยครับไม่เกิดผลดีกับเราเราก็จะผัดไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำมันครับผมอยากให้แบบทุกคนอ่ะจริงใจและซื่อสัตย์ต่อการทำอาชีพของตัวเองครับตอนนี้ขายอยู่ที่มีหนึ่งเลยนะครับก็คือจะเป็นหน้าวังศิริยาลัยตั้งแต่9โมงจนถึงบ่าย3โมงส่วนที่ที่2ก็คือจะเป็นตรงหน้าปั๊มปตท.ก่อนถึงแมคโครครับเส้นโรจนะครับตั้งแต่5โมงจนถึง2ทุ่มครับอยากให้มาลองชิมโกโก้ดูนะครับว่าโกโก้ร้านหุ่นหมีครับรสชาติเป็นยังไงผมอยากให้มาชิมนะครับอย่างน้อยก็เข้ามาคุยกันก็ได้ครับเผื่อว่ามีความอยากรู้เรื่องของโกโก้อะไรเงี้ยครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆจากชี้ช่องรวยนะคะ
ที่เดียวจบพบทางรวย เรามาช่วยพาคุณไปสู่ฝัน ทุกคนมาทางนี้มีโอกาส